สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ thaiforexschool Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับกับปิ๊บรันเนอร์ครับประจำวัน อังคารนะครับที่ 30 เดือนเมษายนปี 2556 ขณะนี้เวลา 10 โมงกับอีก 47 นาทีครับ เช่นเดิมครับเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงิน EUR เทียบ USD นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างวันนี้แนวโน้มว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูแนวโน้มของเมื่อวานกันก่อนครับ ตลาดเมื่อวานเนี่ยนะครับ ดูจาก time frame 15 นาทีนะครับก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นตลอดทั้งวันเลยนะครับก่อนที่จะมาทดสอบโซนนี้นะครับโซนของ กรอบวันพฤหัสนะครับมีการดีดขึ้นไปก่อนครับ ดีดขึ้นไปนะครับแล้วก็หลุดลงมานะครับอยู่ในโซนนี้นะครับโซนของวันพฤหัสนะครับยังถือว่า ยังไม่ผ่านโซนของวันพฤหัสนะฮะ วันพฤหัสสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีจุดสูงสุดทำให้มีจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ครับ 1.31159 ครับแล้วก็มีจุดต่ำสุดของวันนะครับในช่วงเวลาตอนเช้าเลยนะครับ 1.302 1.30321 นะครับ ในช่วงนี้นะครับเราลองมาดูนะครับว่าแนวโน้มวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างจากข่าวนะครับประเด็นข่าวที่สำคัญนะครับของเมื่อวานที่ทำให้ ราคานะครับเป็นช่วงขาขึ้นนะครับตลอดเลย ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆครับเนื่องจาก สหรัฐนะครับ ออกมา แสดงนะครับผลว่า ตัวเลขนะครับมีความอ่อนแอนะครับในเรื่องของบุคคลที่ในเรื่องรายได้บุคคลครับที่มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 0.2% นะครับในเดือนมีนาต่ำกว่าที่คาดหวังไว้นะครับที่ 0.4% นะครับการใช้จ่ายลดลงลบ 0.1% ต่ำกว่าที่คาดการไว้ 0.1% นะตรงนี้เนี่ยก็เป็นโดยรวมทำให้ สภาวะนะครับ ของ ยูโรเทียบดอลลาร์เมื่อวานนะครับทำให้เป็นแนวโน้มขาขึ้นไปนะครับ ยูโรเทียบดอลลาร์นะค่อยๆแข็งค่าขึ้นนะครับหลังจากที่การ ประมูลธนบัตรของอิตาลีนะครับ ชี้ให้เห็นว่าความต้องการของนักลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับในฝั่งของยูโรโซนนะครับอิตาลี ได้ขายธนบัตรอายุ 10 ปีนะครับได้ถึง 3,000 ล้านยูโรนะครับในอัตราดอกเบี้ย 3.94% นะครับลดจากอัตราดอกเบี้ยเดิมนะครับ 4.66% นะครับซึ่ง เป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับในช่วงปี 2010 นะ ก็ในส่วนนี้ข่าวที่น่าจับตามองในช่วงอาทิตย์นี้นะครับการประชุมของบอร์ด ECB ครับจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับในสัปดาห์นี้นะใน เพิ่มการคาดหวังนะครับว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยของ ECB หรือเปล่านะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยที่คาดกันไว้ก็คือ 0.7% นะครับเป็น 0.50% ครับก็ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็มีการถกเถียงกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่ง มีการคาดการณ์ว่า จะปรับลดอย่างถูกจำกัดนะครับก็ต้องรอติดตามในสัปดาห์นี้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ผลการประชุมของ ECB นะครับ เราลองมาดูนะครับ Time Frame Daily กันนะครับว่าแนวโน้มใหญ่ๆเป็นยังไงนะครับ แนวโน้มใหญ่ๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนะครับราคากลับขึ้นไปในโซนนี้นะครับ horizontal line โซนนี้ครับ เมื่อราคาปรับเข้าสู่โซนนี้เนี่ย ก็ให้เราเล่นตามโซนกันก่อนนะครับ ดูนะครับเอาแท่งของเมื่อวานนะครับตรงนี้เนี่ยเอาแท่งของเมื่อวานเป็นหลักนะครับเป็นแนวรับแนวต้านหลักก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็อิงตามแนวโน้มเดิมนะของ time frame day นะครับ เราลองมาดู4ชั่วโมงกันบ้างครับ4ชั่วโมงนะครับ ราคาขึ้นมานะครับไม่ยอมร่วงเลย แต่แท่งตรงนี้เนี่ยนะครับปิด ในส่วน นี้ครับส่วนที่มีนัยสำคัญนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าราคานะครับยังไม่สามารถทะลุแท่งที่เป็น เรียกว่าพินบาร์นะหรือว่าโดจิใครๆก็เรียกแตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยถ้ายังไม่สามารถทะลุนะครับ ก็ราคาเนี่ย ก็มีโอกาสจะลงได้ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยขึ้นมาอยู่ในโซนของ 61.8 ครับแล้วก็ย่อลงนะครับณตำแหน่งนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย ราคาอยู่ในโซน retracement นะครับถ้าใครจะเทรดยาวนะครับสายเทรดยาวก็ ปล่อยให้ราคาเนี่ย ทะลุโซนนี้ไปก่อนครับทะลุโซน retracement ไปก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะค่อยตามนะครับแต่ถ้าใครเก็บสั้นๆนะครับก็ ถ้าเก็บสั้นๆเนี่ยก็เดี๋ยวต้องมาดูใน time frame ของ1ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตได้ว่าราคาเนี่ยของเมื่อวานนะครับขึ้นมาชนตำแหน่ง channel นี้นะครับเป็น trend line พาดผ่านนะครับตรงนี้แล้วก็ทำให้ ย่อลงมาครับตรงนี้เนี่ยถ้า ยังไม่ผ่านนะครับราคายังไม่ผ่าน high สูงสุดนะครับ high สูงสุด high ล่าสุดนี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยไซตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าราคาเนี่ยมีอิงแนวโน้มเป็นขาลงได้อยู่นะครับ ถ้าลาก trend line มาข้างล่างนี้นะครับเจอแล้วนะครับตรงนี้ มีโอกาสเป็น pattern นะครับที่มีชื่อว่า Broadening Formation นะครับ Descending and Triangle นะครับซึ่งต้องไปดูนะฮะ ต้องลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะมาแจกในช่วงบ่ายอีกทีนะสำหรับรูปแบบนี้ว่าจะเกิดอะไรต่อไปเนี่ยต้องรอติดตามนะครับ แล้วก็มาดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงเนี่ยเมื่อวานมี ในกลุ่มของนักเรียนนะครับมาถามว่าจะเป็น invert head and shoulder หรือเปล่านะครับก็ซิกไปนะครับก็ให้พิจารณาแนวต้าน2แนวนี้นะครับแนวที่1แนวที่2นะครับก็ รูปแบบนี้เนี่ยเป็น invert head and shoulder ใน continuation pattern นะครับก็คือเป็นรูปแบบไปต่อนะถ้าครบไซเคิลจริงๆนะครับถ้าครบไซเคิลก็คือราคาเนี่ยจะต้อง ขึ้นมาข้างบนนี้ กลับมาย่อลงนะครับมาย่อลงแล้วถึงจะขึ้นมา ถ้าขึ้นจริงๆก็เปลี่ยนแนวโน้มยาวเลยนะครับ อาจจะถึง 161.8 เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ลบหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็จากที่ผมบอกไว้นะครับใครที่จะเห็นสั้นๆนะครับเรามาดูใน time frame 1 ชั่วโมงอีก1 ชั่วโมงกันบ้างนะ ก็คือ เรา มาไงเนี่ย สักครู่นะ เอาออกไปก่อนนะ ลองตี channel กันก่อนนะครับเราเห็นสวิงตรงนี้เนี่ย swing high ตรงนี้ swing high ลาก swing high เข้าหา swing high ครับ copy มาไว้ด้านล่างครับ swing low นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่นะ ก็ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ Fibo นะครับ ดึงมาในโซนนี้นะครับ เหตุผลที่ไม่ดึงมาไว้ยอดนี้นะครับ เพราะว่ายอดนี้เนี่ยต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าไฮล่าสุดนี้นะครับแต่ถ้าดึงมานะครับในโซนของยอดตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในโซนของ116นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยครับ มันก็อยู่ในโซนของ116นะครับ โซน divergence นะ ฉะนั้นเนี่ยลากมายอดนี้เลย พอลากมายอดนี้เราก็จะเห็นได้ว่าราคานะครับตรงหน้าตอนนี้เนี่ยอยู่ในโซนของ 78.6 ของ Fibo นะครับ เมื่อราคาอยู่ในโซน 78 ของ 16 ของ Fibo นะครับ ราคามีโอกาสจะขึ้นมาตรงนี้ครับ ตาม channel นี้ก่อนนะครับ ขึ้นมาก่อนอาจจะมีการขึ้นมานะครับ เพื่อ ทดสอบตำแหน่งที่เคยทะลุนะครับ มาทดสอบนะครับตำแหน่งโซนนี้ก่อนนะครับ ประมาณโซนนี้นะครับ พิจารณาสัญญาณ sell ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาปิดอาจจะมาปิดตรง channel ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้ามีสัญญาณกลับตัวแรงๆแต่ถ้ามี strong move ลงมานะครับก็ถือยาวลงมานะครับ ตรงนี้ครับ ถือยาวลงมาเลยนะครับ ก็มาปิดในโซนนี้นะเล่นตามกรอบของ เมื่อวานไปก่อนนะครับ ถ้าทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งแล้วรอดูสัญญาณกลับตัวที่ทะลุแล้วครับเราก็ค่อยตามอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างในกรณีนี้เนี่ย ถ้าราคามีแรงซื้อจริงๆนะครับทะลุกรอบขึ้นไปครับ แล้วก็ลองมาอย่าเพิ่งเข้านะฮะให้รอปิดให้รอดูสัญญาณก่อนเพราะว่าในโซนนี้ก็เป็นโซนในส่วนของ Divergence ด้วยนะครับ ราคาเนี่ยอาจจะมาลูดขึ้นมาแตะ Divergence แล้วก็ลงต่อนะฮะ ก็ต้องรอดูนะครับใจเย็นๆนะครับเวลาเทรด มาดูใน time frame 15 นาทีนะรู้สึกว่า จะเลอะไปนะลบออกให้หมดนะ อย่างที่บอกครับราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เราลองมาหา Channel ในช่วงเช้ากันก่อนครับของ Time Frame 15 นาทีนะครับ จาก Time Frame 15 นาทีเราก็จะเห็นนี่ครับ Swing Low นะครับ Copy มาไว้ด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ Fibo ลากนะครับก็จะเห็นได้ว่า ถ้าราคาขึ้นมาข้างบนนี้นะครับถ้าในช่วงเช้าราคาขึ้นมาข้างบนนี้ก่อนนะครับก็จะอยู่ในโซนของ 161.8 หรือว่า ในส่วนของ High นะครับ High ของเมื่อวานนะครับ รอดูสัญญาณกับตัวบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ลงมานะครับมาปิดอาจจะมาปิดตรง พิจารณานะครับว่าก็อิงจาก1ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าเราเนี่ยถ้าดูจาก time frame 5 ทีก็มาปิดแถวตรงนี้ก่อนครับ 61.8 นะครับ หรือว่า 50 นะครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นราคาปิดราคาเปิดของวันด้วยนะครับก็รอดูตรงนี้นะครับ แต่ถ้าราคาทะลุลงไปได้นะ ก็อาจจะลงมานะครับข้างล่างนี้นะครับ 161.8 ครับก็ประมาณนี้ก่อนนะสำหรับการเทรดในวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงต้องรอดูข่าวว่าในข่าวปัจจัยสำคัญช่วงเวลาต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ ยังไงเนี่ยวันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ